โอเคนี่ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยดีครับผมนะเข้ามาแล้วฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้กันด้วยนะแจ๊ะโอเควันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาสปินโดยการหาจากแอปนั่นเองเนี่ยครับผมนะการหาสปินเนี่ยสามารถหาได้หลายรูปแบบหลายวิธีมากเลยนะผมนะก็ผมได้สอนวิธีการหาสปินทั้งหมดแล้วล่ะน่าจะคลิปเก่าๆของผมนะก็เข้าไปดูกันเอาเองเนี่ยครับผมนะแต่คลิปนี้ผมจะมาทำการสอนวิธีหาสปินจากแอปนั่นเองเนี่ยผมนะเป็นแอปอะไรชื่อแอปอะไรหน้าตาแอปเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะผมนะไป โอเคนี่ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่หน้าแอปแล้วนะผมนะเป็นแอปนี้เลยนะผม Daily อะไรสักอย่างแหละเมื่อกี้พี่อ่านไม่ทันแล้วนะมันผ่านไปแล้วนะผมนะเป็นแอปนี้เลยนะผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งชื่อแอปให้นะผมนะก็สามารถไปโหลดกันได้ทั้ง iOS สามารถไปโหลดได้ทั้ง Android นะผมนะก็ประมาณนี้นะผมนะสังเกตนะผมนะสังเกต1 2 3 4 5 6นะผมนะบางวันอ่ะมันจะแจก6อันนี้เขาเรียกอะไรบางวันจะแจก6โค้ดบางวันก็จะแจก5โค้ดก็แล้วแต่เขานะผมนะเราจะสังเกตนะผมนะถ้าวันที่16ผมจะรับไม่ได้แล้วนะวันที่17เนี่ยก็ยังมีลุ้นว่าสามารถรับได้หรือเปล่าแต่ถ้าวันที่18แล้วเรายังสามารถรับได้แน่นอน 100% นะผมนะโอเควิธีรับก็คือยังไง ดูวันที่ด้วยนะผมนะสังเกตตรงวันที่ด้วยนะผมนะถ้าวันที่หลังจากเราไปแล้ว1วันหรือ2วันอาจจะรับไม่ได้นะผมนะแต่ถ้า2วันไปแล้วนี่ไม่สามารถรับได้จริงๆนะผมนะแอปเนี้ยเป็นแอปที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ต้องเพิ่มเสียงหน่อยนะผมเพราะว่าเสียงมันจะไม่ได้ยินนะผมนะต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะผมนะโอเคอันนี้คือ 1M Con and 10 Spin นะผมนะเดี๋ยวเรามาลองรับกันเลยดีกว่าจะได้หรือเปล่ากดรับไปนะผมนะ ก็คือ1ล้าน1ล้านโกนะผมเขาเรียกอย่างนี้กันนะ1ล้านโกแล้วก็10 สปินนะผมเราลองดูกันว่าจะได้เลยไหม กดปิดครับผมนะกดปิดไป เดี๋ยวมันจะเด้งไปที่หน้าแอปให้นะผมนะนี่เห็นไหม เด้งมาแล้วดูดิจะได้ไหมรอมันสักครู่นึงนะผมนะเน็ตไม่ค่อยดีนะครับผม โอเคเนี่ยเป็นไงครับผมนะเห็นปะคอนมาสเตอร์มอบสปินและเหรียญเป็นของขวัญให้คุณเนี่ยผมนะเห็นปะบวกมา 600,000 แล้วก็บวกมา10 สปินจริงๆเนี่ยผมนะแอปนี้สามารถได้รับจริงๆฟันธงแน่นอน 100,000,000% เนี่ยผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการรับให้หมดเลยเนี่ยผมนะ เดี๋ยวจะมาทำการรับให้หมดเลยเนี่ย แล้วก็รับอันนี้โอเคนี่ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการรับสปินแล้วก็เงินทั้งหมดแล้วนะผมนะคือเมื่อกี้มีคนมาปล้นบ้านผมไปเว้ยปล้นไปล้านกว่าเลยเมื่อกี้โอ้โหโคตรเจ็บใจเลยนะผมนะตอนนี้ผมก็ได้ทำการรับสปินจากแอปทั้งหมดแล้วนะผมนะก็บวกมา74เลยนะผมนะคือมันเยอะมากๆเลยนะผมนะก็จะประมาณนี้นะผมในการรับจากแอปนั่นเองนะครับผมนะเป็นการรับโค้ดจากแอปนั่นเองนะผมนะถ้าใครชื่นชอบก็ฝาก Subscribe และแชร์ให้กันหน่อยนะผมนะฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะผมนะช่วยๆกันหน่อยนะผมนะคนละ1ไลค์2ไลค์เองนะผมนะกดไลค์ไม่มีปัญหานะผมนะกดไลค์มันไม่ทำให้แบบ มันกินไม่ได้ก็จริงแต่มันดูเท่แล้วผู้ชม ช่วยๆกันกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะผมนะโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมนะสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆทุกคนนะครับ